ภาสวะโกณาสนะเป็นอีกท่าหนึ่งนะคะ ถ้าสังเกตจากร่างกายคือเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อทั้งร่างกายเลยค่ะ สังเกตตัวท่านะคะ ภาสวะคือการยืดทางด้านข้างของลำตัว ท่านี้คือท่าธรรมดายังไม่ได้ twist นะคะ การเป้าหมายของท่าคือสะโพกอยู่ตำแหน่งเดียวกับหัวเข่า สังเกตร่างกายผู้ฝึกนะคะ หลังจากนั้นก็ขยับขาอีกด้านหนึ่ง การขยับขาโดยการที่เรากางขาไว้ในรูปแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อสะโพกค่ะ เกิดความยืดหยุ่นได้ และเวลาที่เราพับตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆงอลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอามือไปแตะแล้วยืดลำตัวแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เส้นตึงตัวตึงก็จะทำได้ลำบากหน่อย แต่นำบอกเลยค่ะว่าต้องทำนะคะ เพราะนี่คือการยืดเส้นทางร่างกายค่ะ ต่อไปจะเป็น twist นะคะของเจ้าภาสวะนะคะปวิริตะค่ะ ก็คือ twist ร่างกายไปอีกด้านหนึ่ง เป็นการที่เราเนี่ยจะเอามือฝั่งตรงข้ามกับขาเข่าด้านที่งอนะคะ ไปขัดแล้วก็วางพื้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขัดและยืดร่างกายค่ะท่านี้ในตอนที่นำทำแรก ๆ ในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างจะลำบากมาก เพราะว่ามือเนี่ยจะในการทำครั้งแรก ๆนะคะ จะยังไม่สามารถลงไปแตะพื้นได้ เพราะท่านี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องอาศัยการยืดเส้นทั้งร่างกายค่ะ สังเกตเส้นที่ถูกยืดมากที่สุดเนี่ยจะเป็นขาหลังแล้วก็แขนจริงๆ คือทั้งตัวนะคะ โยคะนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยค่ะว่า เวลาเราทำอะไรหนึ่งท่าแล้วทำให้เต็มอาสนะเต็มท่าเขาเนี่ยมันจะยืดได้ทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็แข็งแรงทั้งร่าง